กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุภูสุคนด้วยพี่น้อง
ไปกันได้นะว่าการกันได้ข้างนอก
พบพ่อกับบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆพี่น้องเอ้ย หลังจากสอยเวียกสอยงานพอน้องเดือนแล้ว เอออุ้ยแล้วเฮาก็มาต่อเวียกงานเฮือนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังมุงหลังคาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง <laughs> กำลังแทกต่อขอย้ายขอพี่น้องจะหน่อยจากสิเอากระเบื้องมาซบใส่ซบใส่ซบใส่เฮาเฮาแทกไม้ขอใส่ก่อน
อืม พอน้องบิวกับน้องสันติพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
ถ้าพอเพิ่นก็มาซอยนี่ เพิ่นยังไปกินน้ำพี่น้อง ซอยกันพี่น้องเอ้ย สามสี่คนนี่แหละพี่น้อง กำลังต่อขอ กำลังสิมุงพี่น้องเอ้ย ก็สิแบบซี่แหละพี่น้องเอ้ย
นะ
อืม ใส่อีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด็กลับมานั่นหนึ่งเออสิชุดอันนั้นหนึ่งเออเออ มันต้องแปะแผ่นไผ่แผ่นมันโลกมัน
ตอนนี้กำลังหมายต่อคอพี่น้อง
คันคันเฮาแทกไปหลายๆหลายๆเลยคันบ่เอาเอาแทกเอาทีละแผ่นทีละแผ่นเลยมันมันบ่อยากสื่อพี่น้องทั้งสิสิเอาอันแทกต่อมาต่อมากะมันมันบ่คือแผ่นมันมุงมาเองเอาแบบนี้มันสิง่ายง่ายกว่าทั้งสิช้าแต่มันจะสื่อมันจะบ่เสียกันแต่นั้นมันจะเสียนั่นเลย เอาเอา เอา
มุงไปตามหลังคาเฮือนใหญ่เลยพี่น้อง ค้างไว้ก่อน กระเบื้องกับ น้องสติเอามาเตรียมแม่นพี่น้อง
เออยืนจับตัวต่อ
ถ้าพ่อเพิ่นก็ พักห่มพี่น้องเอ้ยพักผ่อน
อ๋อ อ่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยงพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มร้อนๆพี่น้องเอ้ย คาดว่ามื้อนี้สิมุงให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย หากจักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้อง
มัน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 สิยากอยู่หม่องแถวตีนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮายังบ่ฮู้ว่ามันสิ แบบใดแบบใดอยากอยากมุงมุงมุงไปเลยเฮาก็จังแทกจังเคิงใส่เลยแถวสองมัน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 จะได้ตามตามแบบกันมันก็สิไวมันก็สิง่ายอยู่
แม่นแหละเนาะ มันสิยากแต่ตอนเริ่มต้นเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ตัวเริ่มต้นนี่มันก็จะยากแน่นอน
นี่ ต้องใส่แบบนี้แหละพี่น้อง อืม เอาแผ่นมาใส่ฝั่งนี้พี่น้อง
อันนั้นได้ตัวนี้
ยังบ่ได้หันจักโตเลยเดี๋ยวก่อน
อืมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็หันน็อตนี่คือคือแต่ละตัวแต่ละตัวนี่พี่น้อง
เดี๋ยวขอเสียสติ เดี๋ยวขอมาสองอันเอาออกมือให้ยกยกยกเอิกมันขึ้นเออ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 อย่าเอามือแลนขึ้นมาได้มันสิตำมือได้เออใช่แหละ
นี่
อืม
สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ลงแหงโพดน้อยหนึ่งโอ้ตัวได้
ยืดลงหน่อยหนึ่ง
บีบเข้าไปก่อน
พี่พี่ทีมข้างหลังพี่
นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล้วไปละหลายแผ่นเติบเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็แชร์อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ทะเล ลูกกระเพ
บัดนี้เฮาก็สิมาบอกข่าวดีดาบ่าวพี่น้องเอ้ย อืมดาบ่าวเพิ่นก็สู้เฮอีก
สวัสดีพี่น้อง
อืม โอ้ สู้เฮพี่น้องเอ้ยเมียนไปหวานน้องบิ๊กบูมสบายดีปะลุงไหม
มาที่ปะลุง
อืมข่าวดีก็สิเป็นข่าวดีอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ มาเบิ่งมาชมมาฟังนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าโต เฮกะจักศอกก็ได้บ่าวเนี่ย
สิบสอง
สิบศอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นเหห่างเอาเมียนไปจอบอันบ่อน จอบบ่อนแล้วซ้อมบ่อนพี่น้องเอ้ย
ชูยังบ่แล้ว
กำลังสู้อยู่พี่น้องเอ้ย ว้าน้องแพรกะ ไว้นอกพี่น้องเอ้ย อ้าว กับสบายดีพี่น้องสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาบอกข่าวดีระบาวพี่น้อง
นั่งนี่นั่งนี่
เพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีทาง เมืองนอกพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นฝากเงินมา ปูพื้นเฮือนให้ระบาวพี่น้อง จำนวนเงินอยู่กับ ห้าร้อยสามสิบพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮา เฮาไปเอาอยู่ธนาคารเพิ่นให้เป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยสามสิบเพิ่นว่า ก็ได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าล้านกับสามแสนพี่น้อง ในหันเพิ่นว่าให้บ่าวต่ายสามสิบพี่น้องสามสิบเหรียญกะ สามแสนกีบพี่น้อง และอีกห้าล้าน นี่กะ เฮาก็สิมอบให้บ่าวเลยพี่น้อง แล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้ออุปกรณ์ที่ว่าสิมาเทพื้นเทหยังอะไรพี่น้อง นี่ ถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมอบให้เพิ่นเลยพี่น้อง อืม
ครับ
นี่พี่น้อง บาทนี้ก็ฮอดถึงแล้วเด้อบาทนี้ก็ มาโตบ่าวเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้เทพื้นเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยสิได้อยู่น้องบูมดีใจบ่ลูก
ดีใจแล้วสิได้เทพื้นเฮือนพอได้
หือ
ดีใจเลย
ดีใจสิลูก
อืม
พอได้อยู่ได้เช่านำนี่แล้ว
คือบ้านคือเมืองเขาแหละ
ผมมี นอนก็นอนในเตียงนอนเฮือนก็ได้บ่มี เทบ่ได้เทพื้น บัดนี้ก็สิได้เทพื้นแล้วสิให้บ่ตายแล้วพาไปซื้อปูน
ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย
เหล็กซื้อทรายซื้อหิน
จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อใจดีทางเมืองนอกเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อ ที่เพิ่นเมตตา นะบ่าวแล้วก็บ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่น มันๆเฮงๆรวยๆเด้อบ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่หน้าบ้านบ่เงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยเจ้าเด้อพ่อเด้อ ให้เจ้ามีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไทยเด้อให้เจ้าได้ทำบุญแบบซี้ ไปตลอดเด้อพ่อเด้อสาธุ
เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ บ่ให้มีพยาธิโรคาแหล้วแต่นี้ต่อไป
หายโรคหายภัย
ให้แล้วให้โรคหายภัยให้พยาธิโรคา
มีแต่เงินแต่คำเด้
ให้มีแต่เงินแต่คำแหละ
อพอใจดีทางเมืองลาว
นอนหลับให้ได้เงินพันนอนพันได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ให้มีแต่โชคแต่ลาภ อาธุ
สาธุเอ
อ่า
อ
ดีมีแหงเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีเด้อให้มีแต่สุขภาพที่แข็งแรง ให้เพิ่นได้นั่งกองเงินกองคำเด้อพ่อเด้อให้มันให้ยืนสาธ
สา
ุ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเราสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อที่คอยเป็นกำลังใจและก็ติดตามบ่าวต่าย ก็ขอให้เพิ่นมั่นๆเฮงๆรวยๆกันเบิดสุผู้สุคนเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อ เอาล่ะพี่น้องบ่าวต่ายก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง